หอมผักขา ยำถึงไข่มดแดงแตกป๊อบไปแปะอยู่ สวัสดีครับวันนี้นะครับ เฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ แกงหน่อไม้วันนี้จัดตามคำขอ เอฟ ซี ตะโดนเลยล่ะพี่น้องเพราะว่าอยากให้เฮ็ดแกงหน่อไม้ให้เบิ่งแน่เนาะครับเนาะ แล้วก็สีใส่นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่ เป็นไข่มดแดงนะครับไข่มดแดงแล้วก็ ผักหวานเนาะพี่น้องเนาะผักหวาน ผักหวานกับผักขาเด้อพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวก็สิปรุงแล้วเด้อพี่น้องเนี่ย ผักนะครับเป็น ผักหวานกับผักขาเด้อพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ใส่ไข่มดแดงนะพี่น้องเด้อ นี่ เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งตอนกินเลยได้อบัดนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะพี่น้อง ครับวันนี้นะครับเอาเมนูมาฝากพี่ตัวน้องเป็นเมนูนี้เลยพี่น้องเด้อ แกงไข่มดแดงครับแกงไข่มดแดงใส่เอ่อแกงหน่อไม้พี่น้อง <laughs> แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงใส่ผักหวานนะครับเอาแซ่บๆนะครับมันเอ่อเอา มาฝากพี่ตัวน้องผู้เพิ่นขอมาแต่นั้นโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับเป็นเจียวปลาแดกเด้อพี่น้องเนาะตำปลาแดกผักก็มีผักสลัด มีบักแตงนะพี่น้องมีมะเขือเทศเนาะ มามาแซ่บๆกันพี่น้องมา สาวยโสบ่ได้มานะครับก็ ผมก็สิบอกให้ฟังในคลิปนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เนื่องจาก ผมก็เป็นอยู่กลุ่มเสี่ยงสูงเนาะพี่น้องเนาะก็บ่อยากกินข้าวร่วมกันนะพี่น้องเนาะก็แยก แยกกันสักพักเนาะพี่น้องเนาะ เอามามาพี่น้องแซ่บๆกันนะพี่น้องเด้อ เห็นพี่น้องเพิ่นถามหามาหลายก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อาจอาจจะกินแซ่บเด้อพี่น้องมื้ออื่นจักสิได้กินบ่ได้กิน อืม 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 มาเพื่อ
อัดอยู่นี่ลืมเปิดแฉ
อู้แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บอยู่
ทำงานไม่เดินไม่ยาก
ยังแซ่บอยู่บางไข่มดแดง อืม มันครับพี่น้อง หอมผักขา ยำถึงไข่มดแดงแตกป๊อบไปแปะอยู่ อืม อืม หน่อไม้ต้มมื้อเช้า คักขนาดพี่น้องเอ้ย ขึ้นอยากจะโดนละ อืม ผักขา สดเอาคำใหญ่กว่าก่อน อืม อืม ยังเสียบพี่น้องเลย น้ำไม่นั่งไหม ดำเปื่อยๆอยู่ อืม ผักหวานพี่น้อง หย่อนอ่อนเลย อืม อืม บรรยากาศมันครึ้มเลยพี่น้อง แมงมันก็เลย อืม อืม นัวกันไหน แซ่บครับ เอาได้พี่น้องเด้อไปกินน้ำกันนะครับเด้อ โอ้เผ็ด อืม อืมคักหาพี่น้อง ถือใจหลายเลยมันเนี่ย มึงไข่มดแดงมีหอดแม่เป่ง อืม ยำถึงในมันครับพี่น้อง โอ้ ผักหวานกับผักขา อือ โอ้คักคัก อืม แมงวันก็หลายหลายพี่น้อง กินแกงหน่อไม้แมงวันเลย อืม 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 อืมบิ๊ก โอ้ เผ็ดกินๆเลยพี่น้องเอ้ย เจียวเผ็ดครับ <laughs> เผ็ดขนาด อืม ได้การครับ อืม มีแห้งควายพี่น้อง อืม นัวนัว หอมน้ำปลาแดกเนาะพี่น้อง โอ้นี่ตัวปลาแดกมัน นี่พี่น้องตัวปลาแดก อือ อืม โอ้มันคักขนาดเลยไข่มดแดง อาหารตามฤดูกาลนะพี่น้องเนาะช่วงนี้ อืม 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 ค่าขนาดเลยพี่น้องเลย เสียบครับพี่น้องเมนูนี่ถือปากแห้ง <laughs> เอานะครับนอกจากจัดให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เบิ่นขอมาเลยครับเด้อเป็นแกงหน่อไม้นะครับกับผมก็อยาก อยากกินไข่มดแดงกับผักหวานก็เลยใส่ผักหวานน้ำเลยพี่น้องเด้อ กะครับ ตำเจียวปลาแดกเนาะครับกับบ่ได้บ่ได้เฮ็ดเองเลยพี่น้องตัวนี้ตัวนี้ซื้อเพิ่นมานะครับเนาะ เอานะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชม ช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่น้องเด้อ ก็คือเอาละครับสาวยโสตอนนี้ก็คือยังมานะครับตอนนี้อยู่ในมาตรการ ตอนนี้ผมความเสี่ยงสูงนะพี่น้องเนาะก็บ่อยากให้สาวยโสมานั่งกินน้ำนะครับเนาะเอาสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลา สำหรับวันนี้สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้มาพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ